แปลงนี้นะครับผมสวัสดีครับผมแกว่ง วัดพิกุลนะครับ อันนี้ผมมีแปลงทดลองนะครับ แปลงนี้เพิ่งเคยบินครั้งแรกเลยนะครับ อันนี้เก็บขอบนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ รักษาระยะไว้สัก2.60 เมตรครับ แปลงนี้เป็นงานเสาไฟนะครับ งานหินครับ
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ Take off. มาถึงจุดเริ่มต้นแล้ว
ให้ดูแปลงก่อน
ระดับความสูงต่ำโปรดบินด้วยความระมัดระวัง
ให้ดูแปลงนะครับ มีเสาไฟนะครับ ไฟล้อมเลย นะครับดู
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนมีการแจ้งเตือนด้วยเสียงเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางบินด้วยความระมัดระวัง
นี่ผมปิดเรดาร์นะครับ อย่าเลียนแบบนะครับ
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านหลัง
ผมไปสัก 2.30 เมตรพอ นะครับ
ยังคงได้รับการแจ้งเตือนว่าโปรดพบสิ่งกีดขวางบินด้วยความระมัดระวัง
ให้มันเป็นระยะที่ปลอดภัย นะครับ
เริ่มการทำงาน
แปลงนี้เผลอไม่ได้เลยนะครับ
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนมีการแจ้งเตือนด้วยเสียงเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางบินด้วยความระมัดระวัง
ค่อยๆดูไปนะครับ ค่อยดูไปนะครับใกล้ๆก่อนก็เก็บเลย นะครับ นี่สายไฟหมดเลยครับข้างบน ปิดเรดาร์สาดเลยครับ ครับ มีหูเดียววะนะน้ำ มีหูเดียวใช่ไหม รู้แล้วมีสองต้น สองหูไม่เป็นไร
อ๋อนี่สองเส้น
มีสองเส้นพี่สองกลาง
โอ้ย มองไม่เคยเห็นเลยเนาะ
ใช่
โอ้ยอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดคนจะชนตรงนี้ตรงสลิงนี้เนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็น
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
มนิตยูหน้าเงียบนะครับไอ้สลิงเนี่ย สายไฟเขา อุ้ย ผมใช้ละออง250ไปเลยนะครับ ต้องกลัวพังครับ มันก็จะสร้างมาทำไมครับอ้าวไปแล้วรอดแล้วสบายแล้วนะ นั่นเป็นระยะสายไฟครับ นี่เก็บขอบนะครับเนี่ยดูเป้านะครับเป้าที่ผมเท้าคนาไว้นะครับไม่ต้องเกรงครับ ดันไปเลยนะน้ำไม่มีไม้ปักอะไรเนาะ
คนเก่าแล้วอ่ะ อยู่ยังไงได้เยอะแล้วกินนะ
อันนี้เลี้ยวซ้ายใช่ไหม ไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่ง
อ๋อ อยู่หัวใช้เหรอ
หัวตะชัย14 ไร่แบบเนี้ย นี่ ระวังมันไหลนะครับ โดนอ่ะมันจะไหล ต้นไม้นิดหน่อยไม่เป็นไรไปถึงแล้วแหละ
ไข่เที่ยวน่ะ
คนแม่แก้วแม่แก้ว นี่ครับผมบินอยู่ที่บ้านสักแก้วธรรมรงค์นะครับ ฝากติดตามนะครับ
แกนี่แข็งนะผมว่านะ
Facebook นะครับ
แข็งนะ
แกว่งวัดพิกุลนะครับ
เด็กคนแก่ที่ตัวแข็งตัวเล็กแต่ตัวแข็งก็แข็งเนี่ย
ตอนนี้กล้องเยอะมีแล้ว
ตัวอย่างเงี้ยไม่ค่อยเป็นโรคหรอกคนตัวผอมน้อย
T40 นะครับ บอกเลยว่ามันฉ่ำครับ
เนาะ
ผมเอา
แต่แกทำงานอย่างเขาไม่เป็นไรเลยเนาะ
เร็ว 4พอ นะครับ กล้องมันฉ่ำแล้วเกาะตอนนี้โดนได้ใช้ได้เดือนกว่า T40 ไปเจอน้ำเกาะเข้ามัน มาใกล้ละ ถ้าระยะนี้ปลอดภัยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีเสาไฟแค่ 2ต้นนะครับ
แต่นี่ ถ้าเกิดแกมีโดรนเองไหมแกบินเองมาแกมา
ฝากติดตามนะครับแกว่งวัดพิกุลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปนะครับ อันนี้เป็นสูตรของเราเองนะครับ ไม่ลอกเลียนแบบใครนะครับ
ว่ามีก็แต่เขาไม่ทำอย่างตรงอย่างแก้วนี่หรอกเขาแค่ประชาการเฉยแต่เขาไม่ไหวแต่เขาก็เแก้วไหวแต่เขา
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
เนี่ยผมปิดเรดาร์เลย
แต่ว่าจะเป็นรุ่นน้องของแก้วกับ
ไม่ไปสนใจ
เท่ากันนี่เนี่ย เจ็ดสิบ วันนี้10กว่า เดี๋ยวที่จุ่มไป80รู้เหรอ เช้ามาเห็นเขาอยู่นานแล้วอ่ะ
ครั้งแรกครับต้องบินมันเปลืองแบตหน่อยนะฮะ
เลยน้ำข้าวมันเยอะเลย
จะเปลืองแบตหน่อยแต่คลิปนี้ผมจะใช้เวลาประมาณ15 นาทีนะครับคลิปนี้ ครับ ยูคานะครับ ถึงอยู่แล้วแหละไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องเก่งนะครับ
ได้กี่เจ็ดอ่ะ
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
ดันสัก 4.5 4.4 กำลังดีนะครับ ไม่ต้องไปดันเร็ว เพราะว่าเดี๋ยวมันไหล
แก ข้าม
นะครับ เราปิดเรดาร์อยู่ตลอดนะครับ เนี่ยผมปิดเรดาร์นะครับ
เกี่ยวอะไร
ดูน้ำตามที่ผมทำนะครับ
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
แล้วก็ไปประยุกต์เอา
ไอ้
ไม่จำเป็นต้องลอกเลียนแบบผมทุกอย่างนะครับ ฝากร้านด้วยนะครับ ผมไม่มีหน้าร้านนะครับ แต่ซื้อของกับผมได้แน่นอน อันไหนชิ้นไหนมีก็บอกมีนะครับ
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
ชิ้นไหนบอกไม่มีครับ ไม่รู้อะไรขวางครับเนี่ย อียะ นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ Facebook นะครับ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปนะครับ
บ้านเขาสวยเลยพอถึงตอนปลายอ่ะ
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับแปลงนี้
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
หรือว่าเป็นไวรัสก็
สำหรับ T25 T50 นะครับ ผมยังไม่เคยจับรีโมทนะครับ แต่ผมใช้ T40 อยู่ครับ
บ้านผมก็มีนะ
T25 นะครับ ผมว่ามันประหยัดแบตดีนะครับ
ทุกอย่างเลย
ความแตกต่างของ 25 กับ 20P มันมีก็คือ
รู้เลยว่าเขา
ถ้าใส่แบต30อ่ะ มัน work ดีนะครับ
มันไม่รู้มันทุกอย่างครับมันมีหลายโรคมาใหม่โรคอะไรเยอะเราก็
อ้าว เอาแล้ว
บางครั้งผมว่าที่เนี่ยเขาใช้ยากันเยอะจัดนะ บ้านผมอะฉีดยาแทบไม่ค่อยได้ฉีดเลยนะ แต่เขาก็ได้อยู่ประมาณ7 สิงหาเนี่ยแต่เขาไม่กังวลเลย อย่างนั้นคือโตก็ดีไปอยู่มาว่าได้อยู่ขายที่ไหนนะคือไม่ได้ฉีดยากันเลย
เนี่ยสายไฟนะครับ
ก็ใช่อย่างนี้ยากเพราะว่าทางข้างเขาฉีดกัน
มาเป็นชุดครับสายไฟ
ผมว่า เสียคุ้ม
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
เสียไรห่วงเลยอ่ะ ก็มาแค่แต่ถ้าใส่ปุ๋ยธรรมดาคือเราพัก
อย่ากลัวนะครับ
ใส่ปุ๋ยก็ไม่
ปิดด้าม้วนเลยฮะ
ก็
ข้างบนไม่ต้องสนใจมัน
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
อย่าไปกลัว
แต่ผมเห็นพวกผมทำร่ม
นะครับ บินโดรนอย่ากลัวนะครับเอาเจ็บก็เจ็บไป
กินไม่ได้ แต่เขาโตก็สวย
แต่
สิ่ง
มาก
เจ็บหรือต้องจบครับ
กีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่าง
ใช่มันได้ครับ
สนใจนะครับ
ระมัดระวัง
แต่มันทุกคนมันได้
เครื่องปั่นไฟนะครับ MTK ครับ ผมว่ามันจบนะครับ
เฮ้ยแต่อย่างที่เนี่ย 70 ประตูไม่ห้า
ราคา 195,000นะครับฝากเฮียบันตีแกไว้ด้วย
ดีราคามันยังอยู่พออยู่ได้
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโด
เนี่ยสายภาพกระตุก
ธรรมดาเลย
รนบินอย่างระมัดระวัง
น้ำมัน ไม่เป็นไร
ราคา7-8 พัน เนี่ย
Low power alarm.
เราไม่ต้องไปตื่นเต้นกับมัน
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
เข้าถึง แพงมากเขาจะ ใช่เพราะว่าเขาไม่ใช้จอสวยจอสวยจอเนี่ย
การดำเนินการเสร็จสมบูรณ์
พี่เย็นเป็นแบตอย่างเดียวพี่เย็น
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
เพราะ 95 ปี
ระดับความสูงต่ำโดรนบินด้วยความระมัดระวัง
เป็นแบตอย่างเดียวเว้ยโอ้เฮียคันแล้วเว้ย คันไวจัง ขาแถบด้วยแล้วน้ำ คัน ขาแถบอะ ไปเลย
เครื่องบินกำลังบินขึ้นรักษาระยะห่างของ
ไม่ยากครับแปลงนี้คิดว่าไม่ยากนะครับ
Take off. ระดับความสูงต่ำโดรนบินด้วยความระมัดระวัง
เรดาร์มุดไปเลย
บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนมีการแจ้งเตือนด้วยเสียงเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางบินด้วย
มีโดรนอยู่ลำหนึ่งนะครับมาแปลงเนี้ยเขาว่าไปชนสายไฟ
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านหลัง
เราตั้งแต่นั้นเจ้าของนาไม่จ้างเลย
ยังได้รับการแจ้งเตือนว่าตรวจพบสิ่งกีดขวางบินด้วยความระมัดระวัง
เจ้าของนาเขา สงสารคนบินครับ
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง เริ่มการทำงาน
แต่เราอยากลองนะครับจะได้ ขยับ
Flight direction locked.
ตัวเองขึ้นไป
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว
แต่งานหว่านงานอะไรผมคิดว่าน่าจะไม่ดีครับแปลงเนี้ย
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนมีการแจ้งเตือนด้วยเสียงเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางบินด้วยความระมัดระวัง
มันไม่ค่อยเหมาะ มันอันตรายครับ กลัวงานไม่เนียน
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
นะ
การดำเนินการเสร็จสม
ต้องระวังครับโดนมันดีดตัวเองได้ เอาให้ต่ำๆไว้เราเผลอไม่ได้ครับมาแปลงเนี้ย
เริ่มการทำงาน
อยู่มันดีตัวเอง
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนมีการแจ้งเตือนด้วยเสียงเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่ง
กล้องฝ้า
กล้องฝ้าพี่มัน
กีดขวางด้วยความระมัดระวัง
มัวด้วย
รุ่นเนี้ยมันอย่างมันตี
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่าง
ขึ้นกล้องไฟ
ใช่พี่
ระมัดระวัง
40 ด้วย
ที่ผมไม่ค่อยตีเลย
เนี่ยรอดแล้ว เดี๋ยวเรามาเก็บสายไฟอีกต้นนะครับ สายไฟนี้เนี่ยเราไม่รอดนะครับผมไม่รอดถ้าเป็น20โปรผมรอดไปแล้ว เพราะผมเคยลองรอดแล้วมันน่าจะติดแขนหน้าแต่เรากลัว จริงๆมันก็รอดได้แหละแต่มันต้องเลียด ครับ Facebook นะครับแกว่ง วัดพิกุลนะครับมีอะไรถ่ายนะครับ
นี่ได้
ต้นกลางมันก็ไม่มีอะไรแล้วพี่เขาไม่ได้เก็บหญ้าแล้วอันเนี้ย เรียบร้อยแล้ว
การดำเนินการเสร็จสิ้น
เขาออกไปล่องเลย
มันก็เหมือนยังไงเห็นไหม
เราออกไปข้างนอกเลยนี่อันนี้ปลอดภัยที่สุดนะครับ นี่ครับ ดูนะครับแปลงนี้ ทั้งหมด30ไร่ครับดูสายไฟมีทุกชั้น มีทุกชั้นทุกแขนงครับ เดี๋ยวผมจะปัก waypoint ให้ดูนะครับอีก4 นาทีนะครับแล้วขึ้นทำงานแล้วก็เดี๋ยว ขอตัดคลิปอันนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวข้างหน้ามีคลิปอะไรดีๆจะมาลงให้ดูอีกต่อครับนี่ใช้แบตไป ลูกครึ่งครับ พี่เอาน้ำน้อยๆพอไม่ต้องเยอะเลย ก็เอาแบตตรงนี้ด้วย โอเค
ผมมองเลยนะ
วนแล้วพี่ เดี๋ยวมาดูนะครับคนที่ถามนะครับว่าปัก waypoint ยังไงนะครับดูนะเราจะได้แปลงออกมาแล้ว
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
เพื่อเป็นงานทำงานที่สะดวกนะครับแนะนำให้ปิดรีโมทก่อน ปิดโดรน ครับ ต้องเปลี่ยนพี่ เอาแค่นี้แหละแบตมันเหลือ80เอาน้ำไปตั้ง20พอ
สัญญาณการส่งภาพหายไป ยกเลิกการเชื่อมโยงอากาศยาน
เราจะปักไว้ให้เสร็จประมาณใน 2 ทีครับดูจะทันเปล่า
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ครับอ้าว
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
เข้าไปดูคลิปนะครับดูแล้วก็ติดตามไปด้วยนะครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
สำหรับมือใหม่นะครับมือเก่าเขาก็จะดูเป็นธรรมดาครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ผมไม่มีอะไรดีๆครับ ก็สอนครับแล้วก็ปรับปรุงแต่ง
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
นะครับ ถ้าปิดเรดาร์เส้นมันจะตรงเห็นไหม
waypoint สำเร็จแล้ว
เห็นไหม เดี๋ยวเราปักทิ้งไว้ก่อนเห็นไหม
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ไม่สนใจอันเนี้ย
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
แต่ถ้าเราไม่ปิดเรดาร์มันก็ไม่อันตรายครับแล้วก็
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
มันก็ทำงานยากหน่อยเพราะว่ามันเรดาร์มันตัดนะครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
เคยดูไปนะครับเราทำแบบเป็นคอนเทนต์ไปเลย
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
นะครับ เดี๋ยวเรามาแก้เอาตรงไหนนะครับแก้เอา
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
จินตนาการเรามันอยู่ในหัวเราครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
เราบินแบบจินตนาการนะโลกแห่งจินตนาการนะ ดูยังไงก็ได้นะครับ ให้ปลอดภัยนะครับจำไว้นะครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
โจ๊ะ โจ๊ะ อย่าเผลอนะครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ทำไงก็ได้ให้ปลอดภัยนะครับ มือใหม่นะครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ดู YouTube ผมก็เป็นได้ วิธีการดันนี่คนขายก็ซื้ออยู่แล้ว
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ฝากถึงให้คนขายด้วยนะครับ ซื้อแล้วก็ติดตามลูกค้าด้วยไม่ใช่รองานในงานซ่อมนะครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ผมไม่ได้มา YouTube ด่านะครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ส่วนตัวผมแล้วผมก็ไม่รับซ่อมอยู่แล้วครับโดนผมขายอะไรอย่างเดียวครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
เรามีใบพัดคาร์บอนนะครับ แล้วก็
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
พวกแบตสำรองรีโมทพวกนี้แบตเตอรี่ T30 มือสองอะไรเงี้ยครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ก็นำเข้ามาเองได้ครับ แปลงนี้ชื่อน้านำบ้านสัก30 ไร่นะครับ งานกระดูกครับ งานหินนะฮะกว่าจะได้กินมันปวดร้าวนะครับ ตอนนี้มาสิ่งกีดขวางแล้ว
เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว
ทับไปเลย
เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว
ไม่ชนหรอกไงก็ไม่ชน เราก็มาแก้เอา
เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว
balance มันครับ กันเบรกระยะเบรกนิดๆหน่อยไม่เป็นไรช่างมัน
เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว
นะครับ อันนี้เลย15 นาทีละอะไรล้นไปอีกนิดนึง อัพโหลดนานหน่อย
เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว
ระยะปลอดภัยข้างบนนะครับ เป็นสายไฟหมดนะครับทุกคนนึกภาพไปดีนะครับ
เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว
สายไฟทุกหย่อมครับ
เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว
เจอแปลงยากมาไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจ
เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว
ไม่ต้องตกใจอะไรเลย ครับ ดู YouTube ผมจะเข้าใจครับจะเข้าใจเลย
เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว
ค่อยๆทำตามผมเจอหน้างานจริงหรือหัดบินลานหญ้าที่บ้านแล้วก็
จุดสิ่งกีดขวางแล้ว
หัดวนสิ่งกีดขวางเอาแล้วก็ตีแปลงเอา
เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว
ไม่มียากอะไรครับ เดี๋ยวมีเส้นตรงนี้หน่อยนึงเห็นไหม นี่ก็สวยเห็นไหม นี่ปล่อยไปได้ไม่เป็นไรครับระยะใกล้ๆเอง เหลืออีกลูกนึง เดี๋ยวเราบินแบงนี้ได้ทีนี้ก็แกก็บอกแล้วว่าหาลูกค้าได้อยู่แล้วครับ
เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว
มา ทีนี้พี่เชฟเปิดเครื่องเลยครับพี่ น้ำเหลืออยู่120 110อย่างนี้เราต้องปิดเรดาร์บินนะครับแล้วก็เผลอไม่ได้เลยโทรศัพท์ห้ามเล่นระหว่างการงานนะครับอย่างเนี้ย อันตรายครับ
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว เปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านหลัง ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว
อ่ะ มา โอเคพี่ เราใช้น้ำ นะ <coughs> เป็น40ครับผมใช้ระยะความห่างนะครับ น้ำสัก6 ลิตรพอปกติเราลง6 ลิตรอยู่แล้ว ครับ ทำ2.4นะครับเอาละอองสัก260อ่ะทำมั่วๆไปพี่อันนี้ไม่สนใจหรอก ที่กันขอบ2 เมตรนะครับระยะปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ชิดนะครับโดน อ่ะลุย เราเคลียร์แปลงเสร็จแล้ว นะครับมาดูเลยเราวงเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ ไปเลยครับ
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะ
คลิปนี้นะครับอีกเดี๋ยวผมปล่อยโดรนเสร็จแล้วผมจะทำการตัดให้จบเลยนะครับเพราะว่า จะต้องพักแล้วแต่มันโหลดนานนี่รอครับ
ระดับความสูง
ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับ
บินด้วยความระมัดระวัง สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง เริ่มการทำงาน
ไปแล้ว
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนมีการแจ้ง
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาต่อนะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ งานหินครับงานหิน นี่อ่านให้ดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับไม่มั่นใจอย่าเอานะครับ เรดาร์ถูกปิดอยู่ตลอดนะครับ เราทำงานได้สัก 50% แล้ว ที่ลงน้ำ7 ลิตรก็คือเราเอาน้ำมาเกินครับมาเกินขนาด
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
กันขอบไปแล้ว2 เมตร 20ไม่ต้องกลัว จริงๆกันได้นะขอบเนี่ยกันประมาณสัก2 เมตร2 เมตร 20ถ้า หว่านข้าวเราก็กันสัก3 เมตรถ้าหว่านปุ๋ยเราก็กันสัก2 เมตร 50นะครับกันไหลนะครับอันนี้จะเริ่มเลี้ยวบ่อยแล้ว ที่ดินที่แปลงนี้มันเสียอย่างเดียวก็คือเสาไฟมันเยอะแล้ว เราวนสิ่งกีดขวางเยอะเห็นปะ พอสิ่งกีดขวางเยอะปุ๊บมันเลี้ยวบ่อย มันเลี้ยวบ่อยเราก็ทำให้เราทำงานช้าแล้วก็ใช้พลังงานมากนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว ทีนี้ไปก็ริมนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยริมนี้ นี่ก็เป็นงานหมูแล้วนะครับยากอยู่ตรงนี้แหละ เวลาเราทำงานเราก็เผลอไม่ได้นะครับเราต้องดูมันตลอดครับ ผมปิดเรดาร์ก่อน
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว
เดี๋ยวมันผิดพลาดอะไรขึ้นมาแล้วมันไม่รับผิดชอบเราอีก นะครับ
เปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านหลัง
จริงไม่ได้ชนอะไรหรอก นะครับ แต่มันมีสิ่งกีดขวางเราก็ต้องปิด แต่ไม่ปิดแล้วทำงานไม่ได้ ทุ่มๆครับสะใจสะใจนะครับ อันนี้สายไฟนี่ไม่น่าจะได้มุดต้นเสาไฟใหญ่อะ เพราะผม ยังกะระยะของมันไม่ถูกเพราะว่าข้างในเขาไม่ได้ทีเรียสอยู่แล้วเจ้าของนะ อันนี้หลุดไปแล้วครับ ตรงที่มันซอยไอ้นี่แหละเนี่ยเห็นไหมที40อ่ะไม่ได้อย่างเดียว ถ้าเลี้ยวบ่อยอ่ะจบเลยที40อ่ะ แต่ทิ้งถ้า work นะT25นะเชียร์เลย เพราะผมยังมันประหยัดแบตดีนะ ใช้แบต30เลยจบเลย สไลด์ช่วงเลยแต่มันข้อเสียอย่างเดียวก็คือถ้าร่วงเลยไง ESC ไหมใช่ไหม ESC ไหมหรือมอเตอร์จนตอกเนี่ยร่วงเลย ไม่ต้องสืบ แต่พวก40 50พวกนี้มันยังมี ถ้ามันมอเตอร์มีการเสียอยู่ตัวนึงมันก็ไม่ร่วงนะครับ แต่ถ้ามันมีมอเตอร์ ESC ไหมตัวนึงมันก็ไม่ร่วง ข้อดีของมัน แต่เราลงทุนสูงครับ ลอง50หวดให้ยาวๆเลย50อย่างเดียว ท่วม ตรงไหนไม่ปลอดมันปลอดภัยแล้วเราก็เปิดเรดาร์เอาครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับดูสายไฟนะครับ ไม่มีใครกล้าบินนะครับไม่ใช่ว่าผมกล้าบินนะครับแต่ผมอยากลองครับ ไม่เก่งนะครับแต่อยากลอง ใกล้แล้วโถเอ้ยหมูนิ่ม
คุณมียาฆ่าแมลงหมดแล้วกรุณาลงจอดและเติม หยุดชั่วคราว
อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปตัดต่อรวมกับคลิปนู้นนะครับ
ไม่มียาฆ่าแมลงอีกต่อไปโอเวอร์
เอาสักระยะหนึ่งนะครับ อันนี้มันไม่ใช่นาในผืนที่เราบินแล้วอันเนี้ยมันของเจ้าของนาแต่เราบินออกมาให้มันปลอดภัยไงเดี๋ยวโดนกลับมาเปลี่ยนแบตก่อนเติมยาใหม่ เอาสัก28 ลิตร ใช้มันให้สุดไปเลย เราจะได้รู้ไงระหว่างมีประกันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนมีการแจ้งเตือนด้วยเสียงเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางบินด้วยความระมัดระวัง
แต่ถ้าเรามัวไปถนอมมัน
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านหลัง
พอคบโอมันก็
ยังคงได้รับการแจ้งเตือนว่าตรวจพบสิ่งกีดขวางบินด้วยความระมัดระวัง
ไม่มีประโยชน์อะไรครับ
การดำเนินการเสร็จสมบูรณ์ สัญญาณ บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
อ๋อพี่
ใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านหลัง
โอเคนะครับก็
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนและ
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมตัดต่อใหม่ ดูต่อนะครับ
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ Take off ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนมีการแจ้งเตือนด้วยเสียงเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางบินด้วยความระมัดระวัง
เรียบไปเลย แวบ
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านหลัง
ไปส่งจุดสีเขียวนะครับ
ยังคงได้รับการแจ้งเตือนว่าตรวจพบสิ่งกีดขวางบินด้วยความระมัดระวัง
ไม่ต้องกลัวสายไฟอะ หลุ ดไปแล้วก็ปลอดภัยแล้วไม่มีอะไรแล้ว
บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว
ครับ
ระดับความสูงต่ำโดรนบินด้วยความระมัดระวัง
ไปเล ย
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
คลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปนะครับ
เริ่มการทำงาน ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว
จะอัพเรื่อยๆนะครับมีแฟนคลับเขาแอดมาถามผมว่า พี่แกว่งไม่ค่อยทำคลิปลงเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้จัดการให้เต็มๆฉบับแล้วเดี๋ยวไปตัดต่อก่อนนะครับ